อยากได้กล้องติดหน้ารถยนต์แบบนี้ แต่กลัวซื้อไปแล้วติดตั้งไม่เป็นใช้งานไม่เป็นและมันดียังไงไปรับชมกันเลยนะครับ ส่วนนี้เป็นกล้องติดหน้ารถยนต์อันเก่าของผมครับ ปัญหาของผมก็คือมันมีแค่การบันทึกหน้าหลัง แต่เวลาที่เกิดปัญหาด้านข้างมีการเฉี่ยวชนอันนี้ มันไม่มีการบันทึกภาพหรือมองไม่เห็นภาพนะครับ แต่ส่วนตัวนี้นะครับนี่มันสามารถบันทึกภาพหน้าหลังด้านข้างได้หมดเลยครับ ส่วนอุปกรณ์ของแถมที่เขาให้มาก็มาครบ ส่วนการติดตั้งและการใช้งานไม่ยากครับ ก่อนอื่นก็นำ memory card ที่เขาแถมมาให้นะครับก็ใส่เข้าไปในตัวเครื่องเขาก่อนนะครับ ส่วนเพื่อนพี่ท่านใดที่มีกล้องติดหน้ารถยนต์ตัวเดิมอยู่แล้วก็ถอดของเดิมออก แล้วก็ใช้ของเดิมของเขาได้นะครับ แต่ดูหัวเสียบให้มันเหมือนกันนะครับ มาดูอันที่เราจะเปลี่ยนนะครับนี่ที่เสียบตัวกล้องเขาเหมือนกันก็ใช้ของเดิมได้นะครับ เทปกาวมาให้อยู่นะครับนี่ในการติดตั้งก็แกะตัวนี้ออกแล้วก็ไปติดตั้งตามตำแหน่งที่เราต้องการนะครับก่อนที่จะทำการติดตั้งเดี๋ยวผมจะสอนการตั้งค่าของเขาก่อนนะครับเมื่อเราเสียบสายแล้วเครื่องมันจะติดเลยนะครับ แต่วันเดือนปีกับเวลามันยังไม่ตรงครับ อันนี้เราจะเป็นการตั้งค่าของเราก่อนนะครับ จะมีตัว M ตรงนี้เห็นไหมครับนี่แสงมันอาจจะเข้าหน่อยเห็นไหมครับเนี่ยให้กดปุ่มตัว M นี้ไว้ครับ มากดมาแล้วมันจะขึ้นเมนูแบบนี้ครับ เห็นด้านข้างครับ จะมีลูกศรกดขึ้นกดลงครับ ให้กดลูกศรลงมาครับ นี่กดค้างไว้เลยครับ นี่ให้ลงมาข้างล่างสุดนะครับคำว่า data format ครับ คือเป็นการเซตวันเดือนปีเรานะครับ ก็มันจะมีปุ่มโอเคตรงนี้ครับนี่ด้านข้างเห็นไหมครับนี่กดปุ่มโอเคครับเสร็จแล้วมันจะขึ้นมาแบบนี้ครับ อันแรกครับมันจะเป็นปีเดือนวัน อันที่2จะเป็นเดือนวันปี แต่เราต้องการวันเดือนปีก็กดมาด้านล่างครับ ก็โดยการที่กดปุ่มลูกศรอันนี้ครับเลื่อนลงมาครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มโอเค เมื่อเรากดโอเคเรียบร้อยนะครับ จากนั้นจะเป็นการตั้งเวลาของเรานะครับ ก็กดปุ่มลูกศรด้านข้างอีกทีนะครับนี่ ข้างบนครับเห็นไหมครับ มันจะเขียนว่า time setting ครับ ก็กดเข้าไปเลยครับ กดปุ่มโอเค เห็นว่ามันจะขึ้นวันเดือนปีให้เราแล้วนะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ที่เราทำการติดตั้ง ส่วนวันนี้ที่ผมติดตั้งนะครับ ก็เป็นวันที่ 26 นะครับกดลูกศรลงมาแบบนี้ครับเสร็จแล้วให้กดปุ่มโอเค นี่มันจะเลื่อนมาเป็นการตั้งเดือนครับตอนนี้เดือน 11 ครับ ก็กดให้ได้ 11 ครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มโอเค ตอนนี้ปีคศ 2025 ก็ไม่ต้องปรับครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคมาอีกครับเนี่ยอันนี้จะเป็นเวลานะครับ ตอนนี้เวลาที่เท่าไหร่ครับ ตอนนี้ของผมอยู่ที่ 10 โมง ก็กดลูกศรเหมือนเดิมครับนี่ แล้วก็กดโอเค จะเลื่อนมาเป็นนาทีครับ อันนี้กี่นาทีกดไปเลยครับ แล้วกดโอเค ส่วนด้านหลังนี่จะเป็นวินาทีก็ไม่ต้องทำอะไรมันครับ ก็กดไปเลยครับ ก็เสร็จแล้วก็กดโอเคครับ เมื่อเราตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่ม M ออกได้เลยครับนี่ ไม่ทราบว่าจะเห็นไหมครับเนี่ยครับข้างล่างก็จะเป็นวันเดือนปีเวลาแล้วนะครับนี่เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เขาก็ทำการบันทึกภาพอัตโนมัติให้แล้วนะครับนี่ตัวนี้ผมก็เสียบสายกล้องมองหลังเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะขึ้นทั้งหมด4จอเลยนะครับ ด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวานะครับ ผมบอกว่าอันนี้มันดียังไงครับ คือมันสามารถเนี่ยมองได้ทั้งหมด4มุมเลยครับ ด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาเลยครับแต่อย่างกล้องตัวนี้สามารถที่จะปรับได้นะครับนี่ เราอยากจะหมุนปรับไปไงก็ได้ครับนี่หมุนทางนี้ก็ได้ หมุนเสร็จแล้วเราจะเอากล้องปรับตามที่เราต้องการนะครับนี่จะเอาเข้ามาหาตัวเราก็ได้ครับนี่ เราอยากจะดูในรถก็ได้ครับจะหมุนไปด้านหน้าก็ได้เสร็จแล้วเห็นปุ่มลูกศรอันนี้ไหมครับเวลานี้เราจะเลือกเป็นจอใหญ่ครับก็กดไปเลยครับนี่ อันนี้จะเป็นด้านหน้าครับ กดอีกครั้งหนึ่งอันนี้จะขึ้นเป็นด้านหลังครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นทางด้านซ้ายมือ กดอีกครั้งก็จะเป็นด้านขวามือเนี่ยเรากดไปอีกทีก็ จะกลับมาหน้าจอเดิมครับส่วนถอยหลังมันจะขึ้นไหมครับนี่เดี๋ยวผมจะถอยหลังรถให้ดูครับ นี่ครับมันก็จะปรับมาให้การถอยหลังก็จะมีเส้นบอกระยะนะครับ แต่เวลาเราขับรถกลางคืนนะครับหน้าจอตัวนี้มันจะติดตลอดเวลาครับส่วนการตั้งค่าการปิดหน้าจอของเขานะครับก็ไปที่ปุ่ม M อันนี้เหมือนเดิมนะครับกดปุ่มโอเคก่อนหนึ่งครั้ง แล้วมันขึ้นสีขาวเงี้ยถึงจะกดปุ่ม M นะครับ ค้างไว้เสร็จแล้วให้กดปุ่มลูกศรซ้ายขวาปุ่มไหนก็ได้ครับ ให้มันขึ้นคำว่า Screen Saver อันนี้นะครับก็กดปุ่มโอเคนะครับนี่ แล้วมันจะขึ้นแบบนี้นะครับส่วนการตั้งปิดเวลาหน้าจอเรามันจะมีตั้งแต่3นาที5นาทีและ10นาทีครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆพี่จะตั้งนะครับว่าจะเอากี่นาทีปิดหน้าจอครับแต่ผมจะเอาแค่3นาทีนะครับก็กดปุ่มลูกศรตัวนี้เลื่อนลงมาครับพอเราตั้งเสร็จแล้วก็กดปุ่มโอเคครับ เสร็จแล้วเราก็กดปุ่ม M ออกได้เลย เสร็จแล้วเมื่อครบถึง3นาทีปุ๊บเดี๋ยวหน้าจอตัวนี้มันจะดับนะครับดูเวลาตัวนี้นะครับนี่ใกล้ถึง3นาทีแล้วนะครับ เห็นไหมครับเขาก็จะดับอัตโนมัติเลยนะครับเสร็จแล้วตัวนี้มันทำงานอยู่ไหมมันก็ยังทำงานบันทึกภาพเราปกตินะครับแต่เวลาที่เราอยากจะกลับมาดูหน้าจอใหม่ก็กดปุ่มนี้ครับ เราก็กลับมาดูหน้าจอเราได้นะครับเสร็จแล้วอีก3นาทีเขาก็จะดับเองเหมือนเดิมนะครับเป็นยังไงครับการใช้งานของกล้องติดหน้ารถยนต์ไม่ยากเลยใช่ไหมครับและถ้าเพื่อนๆพี่ท่านใดสนใจแล้วผมจะวางลิงก์หรือแปะตะกร้าเอาไว้ให้นะครับ